สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นตัวฟิลเตอร์กรองลมนะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็มีรูเกลียวอยู่ที่ขนาด 4 หุนนะครับ หรือเกลียวครึ่งนิ้ว รุ่นนี้ก็จะเป็น manual นะครับ และ semi auto drain นะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้ ก็จะเป็นรุ่น GAF 400-15 นะครับ Max Pressure ก็อยู่ที่ 10 บาร์นะครับ หรือ 1.0 เมกะปาสคาลนะครับ การถอดตัวโบหรือตัวลูกถ้วยตัวนี้นะครับ เราก็จะดึงตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็บิดนะครับ หมุนมาที่มุมตรงนี้แล้วเราก็จะดึงออกมานะครับ นี่นะครับ รูก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับ ตามทิศทางลูกศรนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมาจาก ปั๊มลมอัดนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ผ่านบอลวาล์วแล้วก็มาเข้าที่ตัวฟิลเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางลมที่เข้ามานะครับ ก็เป็นตัวกำหนดลมให้หมุนเป็นแบบไซโคลนนะครับ ก็คือลมก็จะวิ่งมาตามร่องที่เฉียงที่เขาออกแบบไว้เนี่ยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ ลมก็จะวิ่งผ่านมาตามร่องเฉียงนะครับ ที่เขาออกแบบไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลมก็จะหมุนเป็นแบบไซโคลนนะครับ ก็คือหมุนแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ 5 ไมครอนและ 40 ไมครอนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น 5 ไมครอนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกรองลมอีกทีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวคล้ายๆร่มนะครับ เพื่อดักไม่ให้ เศษฝุ่นละเอียดที่มีน้ำหนักนะครับลอยขึ้นมาข้างบนได้นะครับ ก็คือจะดักไว้อยู่ข้างล่างที่ก้นถ้วยนี่อีกทีนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงโบตรงนี้หรือลูกถ้วยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะซีลด้วย O-ring นะครับ เมื่อเวลาเราประกอบเข้าไปนะครับ ก็จะซีลด้วย O-ring ส่วนด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับเนี่ยนะครับ ถ้ากดลงไปนะครับ นะครับ กดลงไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซีล O-ring อยู่ด้านในแกนนะครับ อันนี้ก็จะกดลงไปได้คราวนี้หลักการทำงานเมื่อมีแรงดันลมอยู่ในภายในลูกถ้วยตรงนี้พร้อมกับมีน้ำแล้วก็เศษสิ่งสกปรกนะครับ มากองอยู่ที่ก้นถ้วยด้วยแรงเหวี่ยงของคุณสมบัติของฟิลเตอร์ตัวนี้ที่ออกแบบไว้นะครับ ที่หมุนเป็นแบบไซโคลนนะครับ ก็จะเหวี่ยงเศษสิ่งสกปรกเล็กๆ แล้วก็น้ำลงมาไปที่ข้างล่างนะครับ คราวนี้ในการที่จะ drain น้ำออกนะครับ ในสเปคเขาก็บอกไว้ว่าเป็นแบบรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ manual และ semi auto drain นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ manual drain นะครับ ก็คือหมุนออกเราหมุนออกก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับ น้ำและสิ่งสกปรกก็จะออกมาทางด้านรูนี้นะครับ เมื่อออกมาหมดแล้วเราก็หมุนปิดนะครับ ก็เป็นแบบ manual drain นะครับ ก็คือระบายน้ำออกด้วยมือเราหมุนนะครับ ส่วนการทำงานแบบ semi auto drain นะครับ อย่างที่บอกไปตะกี้นี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นวาล์วนะครับ จะมีสปริงอยู่นะครับ แล้วก็มีซีลอยู่นะครับ เมื่อมีแรงดันลมอยู่ภายในลูกถ้วยตัวนี้นะครับ แรงดันของลมเนี่ยนะครับ ก็จะกดหน้าตรงนี้นะครับ ให้ซีลสนิทเพื่อไม่ให้แรงดันลมรั่วไหลออกไป ก็จะมากดหน้าตัวนี้ไว้ให้แน่นนะครับ ก็คือซีลไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ลมรั่วออกมานะครับ semi auto drain เนี่ยเราต้องติดวาล์วตรงนี้นะครับ หรือจะติดเป็น shut off valve ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นแบบ ball valve อย่างนี้ก็ได้นะครับ semi auto drain นะครับจำเป็นจะต้องติดวาล์วตรงนี้ไว้นะครับ การทำงานของ semi auto drain เนี่ย เมื่อเราต้องการระบายน้ำทิ้งออกจากลูกถ้วยตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามีน้ำอยู่ที่ตรงนี้แล้วเราต้องการระบายออก เราจะต้องปิดวาล์วด้านนี้ไว้ เพื่อไม่ให้แรงดันในนี้เข้ามาในนี้ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะปล่อยลมทิ้งออกทางด้านนี้นะครับ ทางด้านที่ไปใช้งานเนี่ยนะครับ เราก็จะปลด release ทางนี้ออกนะครับ พอเราปลดลมทางนี้ออกในถ้วยเนี่ยก็จะไม่มีแรงดันลม พอในถ้วยเนี่ยไม่มีแรงดันลมอยู่ในนี้นะครับ เพราะวาล์วตรงนี้ถูกปิดไปแล้วนะครับ สปริงตัวนี้นะครับก็จะเด้งคืนขึ้นมานะครับ วาล์วตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ด้วยแรงสปริง เพราะว่าไม่มีแรงดันของลม มาดันปิดไว้นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นน้ำที่อยู่ในนี้นะครับ ในลูกถ้วยเนี่ยก็จะถูก release หรือถูกปล่อยออกทางด้านรูตรงนี้นะครับ หรือสิ่งสกปรกเล็กๆนะครับ ออกมาทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของ semi auto drain นะครับ และเมื่อเราเปิดลมทางด้านนี้ เมื่อลมเข้ามานะครับ แรงดันลมที่เข้ามาอยู่ในโบตัวนี้หรือลูกถ้วยตัวนี้นะครับ ก็จะมากดหน้าตัวนี้ให้ปิดซีลไว้ ก็คือจะปิดซีลไว้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ลมรั่วออกมานะครับ การทำงานของ semi auto drain ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วน manual drain เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาปิดวาล์วก็ได้นะครับ เราก็ใช้มือหมุนเอานะครับ แล้วก็ น้ำก็จะรั่วออกมาทางรูนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ manual drain นะครับ ครับ อันนี้ก็สมมุติน้ำที่จะถูกเดนนะครับ ที่ปะปนมากับลมนะครับ หรือเศษสิ่งสกปรกนะครับ ลงมาอยู่ที่ก้นถ้วยนะครับ ถ้าเป็น manual drain นะครับ เราก็จะใช้มือหมุนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปิดวาล์วนะครับ เนี่ยนะครับ และถ้าเป็นแบบ semi auto drain นะครับ ก็คือเราจะต้องปิดวาล์วด้านนี้ไว้นะครับ แล้วเราก็จะปลดแรงดันลมออกจากทางด้านที่เรา นำไปใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto drain นะครับ หรือเราจะปลดจากทาง quick coupling ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ น้ำก็จะออกไปหมด